งามอยู่ มีแมงมากินนำ แต่ก็แบ่งกันกินนำแล้วอะ มีแมงมากินนำ ทำตัวมีถือแล้วเด้ มันตื่นเต้นในการเก็บเห็ด ไข่มันเฮาสิมีทันเอา เพราะว่าเฮาเก็บแต่ตัวที่มีคุณภาพอย่างเดียว ตัวที่กินแซ่บอย่างเดียว คือดอกที่กำลังแบบพอดีส่ำตุ่มๆ มาละ เฮาสิเก็บ แต่ไข่มันเฮาสิมีเก็บ เอาไปแกงก็มีแซ่บไปเลยดอกไข่มัน นี่มันมีแซ่บดอกแซ่บอยู่ แต่แทนที่สิให้มันเต็มที่อะนะ มันมีคือที่เขาเจ้าไปเก็บเอาอยู่ป่าเลย เขาเจ้าเอาเบิดเลยนั่นน่ะ ของไข่
สามสี่ไข่ ดอกใหญ่เลยตัวนี้
พี่ไข่มันสิออกตัวแรกนี่นะ
ตัวแรกจะมาเอาอีก
ตัวนี้นะมันมีคนเหยียบนะ มันเลยเป็นเหยียบ นี่แหละ จักเพิ่มมาแกะที่แรกเมื่อวานเนี่ย คือจังว่ามีคนย่างกายมาไปสิ เก็บดอกเลยก่อน อุ้ย ตอนมันออกเสร็จแล้วนะ มันมีดอกหนึ่ง
อันนี้ครับ อันนี้มันออกอยู่ต้นพะยูงเด้อครับ ต้นพะยูง
ไม่ได้เสือเห็ดเด้อค่ะ ผู้เลยเยอะได้กินกับปลูกต้นไม้ไว้โลด อย่างน้อยก็ซอยเฮาพร้อม ซอยลูกพร้อม
ต้นพะยูงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้โคนพะยูงเลยตัวนี้
คันมีปลูกซอยกัน สิปลูกแค่คนเดียวเนาะ เรือมันจะมีสู้ความฮ้อนได้
ปลูกคนเดียวก็ได้กินผู้เดียวเด้อครับ ปลูกซอยกันปลูกหลายๆ คนก็สิพากันได้กินเห็ด
ได้กินเห็ดเนาะ ได้กินแนวมันแซ่บพร้อมเลย เห็ดละโงกเนาะ หลายชนิดเห็ดนะ ดอกนี้เท้าเฮาสิปล่อยเลย ปล่อยให้มันเปื่อยไปเลย เดี๋ยวปีหน้ามันก็กิน สองดอกนี่ เฮาสิปล่อยมันกิน ปล่อย โอ๊ย เฮาสิปล่อยให้เพิ่น อุ้ย หลายเด้อ
เอาดอกมันไปใส่อันเทิงๆ มือโลดล่ะ ว่าจั่งใดมันก็มีเชื้ออยู่แล้ว เกิดแล้วล่ะ ซุมนี้
แม่น
ไปใส่
ได้อยู่ ได้สามดอก
เอาไปใส่อันไว้สวนเทิงๆ เลย
ถ้านี้ไม่มีตัวบานจักอันเลยบ่อ้าย
แกะเอาตัวนี้
เอาก็สิแกะเอา ตอนแรกเขาสิมาอยู่เด้อ
โอ้
เพราะว่ามันมีตัวเอานี่อ้าย เห็นบ่ เพิ่นเตือน เตือนนี่ก็สามดอกแล้ว
อันนี้ต้นพะยอมครับ อันนี้โคนต้นพะยอมต้นนี้
นี่ อ้ายเห็นบ่นี่ เบิ่งปฏินับไข่มันเด้อ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีก ไข่มันอีก อ้ายอย่าถ่ายอันแพนย้ายเร็วเด้อ เพราะว่าถ้าย้ายเร็วอะ มันจะตาลาย อันนี้คือพะยอมนะ ฝั่งนั้นนะ พะยูง บอกเลยว่าหม่องนี้มียางนาจักต้นเด้
บริเวณหม่องนี้บ่มียางนาจักต้นครับผม มีแต่พะยอมกับพะยูง
เฮาปลูกเองมีแต่
ครับ ป่าก็บ่ได้ใหญ่เลยครับผม แต่ว่ามันน่ะเกิด
ถ้าซั่นเฮาสิเอาอันตัวนี้ไปเอาไว้เสื้อสวนเทิงๆ เนาะ เออ สวนเหนือเฮาเนาะ เพราะว่าเพิ่นน่ะเริ่มจะพอมีเชื้ออยู่ สิเอาไปปล่อยเชื้อใส่เทิงๆ ไป ให้เพิ่นได้แตกไปก่อน